เดี๋ยวขออนุญาตโชเฟอร์เนาะ จะมา ดูวิธีการขับรถแบ็คโฮ ทันสมัยตัวละ อันนี้เอาไว้ใช้ดู อ๋อมีกล้องให้ดูด้วย โอ้ เข้าท่า สมมติอยากจะขับเป็นนี่ จะตักนี่จะต้องบังคับคันไหน
อันอาร์มออกครับ
ดันข้างซ้ายนี่ดันไปข้างหน้า
ครับ
ถ้าดึงถอยกลับล่ะ
มันก็เอาอาร์มเข้าครับ
มันก็จะแขนอาร์มก็จะขยับเข้ามา
ครับ
แล้วถ้าจะหมุนไปทางซ้ายล่ะ
ก็ผลัก ไอ้ control ด้านไปทางซ้ายครับ
ก็เอียงทางนี้มาทางซ้าย
ครับ
ถ้าไปขวา
ผลักมาทางขวา
ก็ไปทางขวา แล้วถ้าจะเอามือตวัดออกไปล่ะ
อันนี้ครับ
มืออ๋อด้านขวาก็หมุน ดันไปทางไหน
อันนี้กำหุ้งกีครับ
กำโยกมาทางซ้ายถ้าโยกไปทางขวา
ออกแบเอาครับ
แบออก ถ้าตัวนั้นเรางัดเข้าล่ะ
อันนี้ยกขึ้นครับ
อ๋อยกมือขึ้นอ๋อ ถ้าดันไปข้างหน้า
เอามือลงครับ
เอามือลง ถ้าเราจะตักล่ะทีนี้
ก็ต้อง
ต้องอะไรพร้อมกัน
ใช้ทุกอย่างให้มันเข้ากันครับ
ถ้าสมมติจะตักเอ้าปึ๊บ มือซ้ายจะต้องหันไปทางไหน
ต้องอันนี้ต้องยืดออกครับ
ยืดออก
ถ้าจะตักก็
ปึ๊บ
พอแตะดินปุ๊บก็เอาเข้าอย่างนี้ครับ
ตัก ปึ๊บ
แล้วก็ใช้อันนี้กำเข้าแล้วก็ยกขึ้นด้วย
ปึ๊บ
ไปทุกอย่างครับ
เหมือนจะง่ายนะ
แต่ก็ไม่ง่ายนะ
<laughs> โอ้ สุดยอดเอาเผื่อใครอยากจะเป็นคนขับแมคโครรายได้ดีไหม
25,000ขึ้นครับ
รายเดือน
ครับ
เงินเดือน
ครับ
คนขับแมคโครเขาไม่ได้ให้เป็นชั่วโมงไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ครับของผมเป็นเงินเดือนครับ
เอาเราลองเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเราก็คุยกันไป อ๋อถ้าเดินตอนนี้ก็โยกไปข้างหน้า
ครับ
อ๋อ อันนี้ทีมงานนี้มาจากที่ไหนเนาะนี่
มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เป็นเท่าแก่เองเลยไหมครับเนี่ย
ไม่ครับลูกน้องครับ
ถ้าหากสนใจอยากจะได้ติดต่อไปขุดโคกหนองนานี่จะติดต่อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างเนี่ย
APN รถขุด
APN
ครับ
อะไรอีกนะ
APN รถขุดบุรีรัมย์ครับ
APN รถขุดบุรีรัมย์
ครับตามสติ๊กเกอร์ข้างรถตรงฝั่ง
ฮะ อ๋อโน่นเบอร์โทรหน่อยครับ
นี่นะครับตามนี้ครับ
มันจะกลับได้ไหมเนี่ย
มันต้องไป
เดี๋ยว นี่นะเบอร์โทรนี่ เดินไปเรื่อยๆครับ <laughs> อ๋อ รับจ้างทั่วราชอาณาจักร โอ้ เขาคิดเป็นชั่วโมงยังไงเนาะนี่
อันนี้มารอบหนึ่งแล้วครับก็เลยเอา กับแกชั่วโมงละ1,800 บาท น่าจะ
ชั่วโมง1,800ปกติชั่วโมงละ
มีแต่2,000ขึ้น
2,000ขึ้น ราคาขุดโคกหนองนากับขุดดินทั่วไปนี่ราคาเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันอันนี้จะขุดยากกว่าเนาะ
ครับ
โอ
อันนี้มันใช้คันเดียว
้
หลายอย่าง
อันนี้คือเลิกแล้วใช่ไหมนี่
ครับ
จะกลับ
จะเดินไปจอดนะ
พักผ่อนพรุ่งนี้ต่อ งานเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
ประมาณ80 ลาบ
80% สาเหตุที่ได้มาซ่อมรอบนี้เถ้าแก่ เขา มันยังไงถึงให้มาแก้ใหม่เนี่ย
น้ำมันท่วมอ่ะมันเล็กเกินรอบที่แล้วครับมันเตี้ยเกินไง
นะ อ๋อ
ก็เลยมาทำให้ใหญ่ให้สูง
เลยมาทำให้ใหญ่ขึ้น ทุ่มทุนมากเลย เจ้าของ
ไม่อยากให้น้ำเข้า
เอาแล้วถ้าแก่รถแมคโครเขามาดูบ้างไหมนี่
ยังเลยครับ
ไว้ใจ แล้วกินอยู่ยังไงเนี่ย
เจ้าของที่เขาจัดการ
อ๋อเขาดูแล ก็ดีเนาะถ้าแก่ ก็โอเคอยู่แล้วล่ะถ้าแก่เนี่ย ไม่เรื่องมากนะ
ครับ
คือปล่อยให้เราเป็นอิสระ ให้เราออกไอเดียเลยว่างั้นเถอะทำ
ครับ เราก็ออกไอเดียช่วย
ได้ขุดลงไปเป็นแบบ ถึงหินชั้นใต้น้ำไหมเนี่ย เป็นธนาคารน้ำใต้ดินอะไรของเราน่ะใช่ไหม
ครับ ครับ ผมเนี่ยครับ
อ๋อแต่อันนี้คือขุดแบบ ธรรมดา
ครับ
ถึงหินก็พอเลย
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงยังอยู่ชั้นดินเหนียวอยู่อ๋อ
ครับเอาแค่ดินพอ เพราะอันนั้นผมก็มาขุดไอ้สะดือน้ำ
ก็ดีนะทำงานในห้องแอร์ เงินเดือน 2-3 หมื่น สบาย ใครได้ ไปเป็น อะไรนะ <laughs> แฟนเนี่ยสบายแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ ขี่ช้างขี่ช้างครับพี่น้อง <laughs> ก็ชมบรรยากาศนะครับนี่ยามเย็น โคกหนองนานะครับกับ ทีมงานรถขุด APN รถขุดบุรีรัมย์ ถ้าท่านใดสนใจก็ อยากจะไปขุดโคกหนองนานะครับก็นี่เลยตามนี่เลย เบอร์อะไรเนี่ยผมก็มองไม่เห็นนะ ถ้าว่าถึงเรื่องรถแมคโครรุ่น ยี่ห้อยอดนิยมที่เขานิยมใช้กันเนี่ยมันรุ่นไหน
โกเบครับ
โกเบมันดีกว่า Komatsu ยังไงเนี่ย
ประหยัดครับอันนี้ไม่ประหยัดครับแดงไปแล้ว
ไป หมดถัง <laughs> หนึ่งกี่ลิตรเนี่ย
มัน200เท่าไหร่เนี่ยครับ200หรือ300เท่าไหร่เนี่ย
รุ่นนี้มันกินน้ำมัน
ครับ
โกเบนี่ประหยัด แรงกว่าไหม
อันนี้แรง
ถ้าพูดถึง
อันนี้แรงกว่า
อ๋อแรงกว่าก็กินน้ำมันเยอะกว่า
ครับ
ถ้าโกเบนะก็ ประหยัดแต่ว่า ถ้าจะ
อันนั้นมัน
สมบุกสมบันก็ไม่ค่อย
ครับอันนั้นมันเน้นคล่องตัวครับอันนั้น
เท่าไหร่ อ๋อ ก็เหมือนรถ4 จังหวะกับ2 จังหวะอย่างเงี้ยนะ
ครับอันนั้นมันเครื่อง4สูบอันนี้มัน6สูบ
อ๋อแรงกว่ากินเยอะกว่าก็ธรรมดาเนาะ
ครับ
อันนี้พูดจากใจคนขับแมคโครเลยนะ
นี่ถ้าผมเริ่มตั้งแต่7 โมงวันละ7 5
อ๋อ ผมต้องอาศัยออกมาจากโน่นเลยนะครับเนี่ยไกลมากเลย ค่ำแล้วค่ำแล้วครับฝากพี่น้องไว้เท่านี้ละครับสวัสดีครับ ลงตรงนี้แหละขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับนี่ลง
YouTube เกษตรวิถีบูรพา Channel เคยได้ยินไหมชื่อนี้ อ๋อ